สวัสดีค่ะกันนะคะ โอ้ยเราไม่ได้เจอกันมานานมากๆเลยนะ นี่เป็นคลิปที่เพิ่งกลับมาหลังจากเงียบไปนาน โอเค วันนี้จันจะมาแต่งหน้าจากเซต Fingerprint Set ของ GINO McCRAY by Beauty Buffet นั่นเองค่ะ คือเซตนี้กันได้มาจำนวนเยอะมากๆ มีทั้ง สามสิบเก้า ชิ้น คือแบบ เยอะโคตร มีตัว Foundation สี่สี มีตัวไฮไลท์สองสี มี blush on แปดสี และมีอายแชโดว์ยี่สิบห้า สี คือเยอะมาก แล้วกันเนี่ยได้สวอตรีวิว บอกทดลองแล้วว่าแต่ละอันเนี่ยดีไม่ดียังไง ชอบไม่ชอบยังไง มีสีอะไรบ้าง ในบล็อกของกันนะจ๊ะ ตามนี้เลยกดได้บล็อกนี้มี สาม part part หนึ่งคือจะเป็น Foundation Highlight part สองเป็น blush on แล้วก็ part สามเนี่ยจะเป็น Eyeshadow ลองเข้าไปดูรายละเอียดกันเนาะ แล้ววันนี้กันก็ได้เลือกจาก สามสิบเก้า ชิ้นเนี่ย เลือกชิ้นที่เราชอบสีที่สุด เลือกชิ้นที่เราเฮ้ยน่ารักเอามาแต่งที่สุด มาแต่งลุคให้ทุกคนดูกัน เราจะไปเริ่มกันเลยนะ เก็บหน้ามาเราขึ้นไปก่อน อันนี้ตัว Foundation นะจ๊ะ นี่ นั้นจะมีทั้งหมดสี่สี แต่สีที่การใช้คือสีเบอร์หนึ่ง สีลาเต้ อันนี้เป็น Extreme Full Coverage นะ เนื้อมันจะเป็นแบบ เนื้อมันจะค่อนข้างข้นน่ะ บอกไงดี เห็นไหมไม่ไหลเลยอะเนื้อค่อนข้างข้น ถ้า แต่ว่ามันยังเกลี่ยง่ายอยู่นะ ซึ่งแนะนำว่าเกลี่ยทีละครึ่งหน้าดีกว่า สำหรับใครที่มือใหม่เราจะได้มีเวลาเกลี่ยทัน ถ้าใครมีพับแบบเนี้ยจะดีมาก คือรู้สึกว่ามัน ใช้กับตัวเนี้ย คือเหมือนเกิดเพื่อใช้ตัวนี้เลย แบบง่ายแล้วก็ให้ลุคที่รู้สึกว่าเบา เบากว่าใช้นิ้วอะ อันนี้คือรอบหนึ่ง นะ อันนี้ด้านที่ไม่ได้ลง นี่คือรอบหนึ่ง อันนี้สำหรับรอบหนึ่ง คือมันก็ดูแบบปิดเยอะเหมือนกันนะ แล้วบาง ใครที่จะแต่งไปงานอะไรอย่างเงี้ย สามารถแบบบิวสักสองรอบเราว่าอยู่แล้ว แล้วก็ใครที่มีรอยแบบเรานี้ รอยแดงๆ แนะนำให้บิวรอบสองแค่บริเวณนี้พอมันจะได้ไม่รู้สึกหนักหน้าเท่าไหร่ เพราะตัวนี้มันเป็น Extreme Full Coverage อันนี้สองรอบ อันนี้คือรอบหนึ่งเต็มหน้ารอบสองเฉพาะจุด หายหมดแล้วไม่จำเป็นต้องใช้คอนซีลเลอร์เลย หรือใครที่ มีรอยแดงเยอะมากๆก็บิวเฉพาะจุดค่อยๆขึ้นมาก็ได้ ไปงานก็สักสองสามรอบ แต่ว่าถ้าเกิด everyday หรือว่า ไปเที่ยวธรรมดาเราว่าประมาณรอบเดียวก็พอแล้ว อันนี้คือจะไม่ใช้ตัว จะไม่ใช้ตัวแป้งผสมรองพื้นเพิ่มเลย เพราะว่าเสร็จปุ๊บก็ไม่เหนียวนะ ไม่เหนียว เมื่อเหมือนมันเสร็จแล้วมัน matte มันมันให้ลุค matte ใครชอบ matte นะไม่มันตัวนี้โอเคเลย เราจะลงทั้งหมดแล้วจะใช้ไฮไลท์กับ bronzer ซึ่งสำหรับรอบนี้กันจะไม่ได้ใช้ไฮไลท์ของเซตนี้ เพราะอยากให้ลุคมันเบาๆหน่อย ก็จะใช้ bronzer เฉยๆพอ นะจ๊ะ เสร็จจาก bronzer จะมาเขียนคิ้วอันนี้กันใช้ จะมันจะเป็นเป็นในเครือเดียวกันนะ ตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วใน Twitter มันเป็นของ Beauty Cottage เป็นระดาบูตองนั่นเอง ไม่รู้ออกเสียงถูกไหมนะ <laughs> อันนี้เป็น Trio Brow Kit จะมีสามสี นะจ๊ะ สำหรับหน้าเราเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่อยากให้มันตรงช่วงตรงเนี้ย เราควรใช้สีอ่อนสุด แล้วค่อยไล่มาเข้ม แต่สำหรับผมกันเนี่ยมันจะออกน้ำตาลแดงก็เลยจะใช้แค่อันหนึ่งกับอันสองเท่านั้นนะจ๊ะ อันสามมันน่าจะเข้มไปหน่อย หรือว่าถ้าใครผมดำเนี่ยจะเหมาะกับอันสามมากกว่า เบอร์มันลงมาข้างล่างนิดนึง นี่จริงๆอ่ะชอบตัวนี้มาก เพราะว่ามันจะแป้งมันจะไม่ฝุ่นเกินไป มันจะฝุ่นแบบครีมครีมมาบอกไม่ถูกอ่ะ มันจะมันจะเขียนแบบไม่ชัดเกินไม่เบลอเกินอะไรแบบนี้ นี่คือชอบมาก พยายามจะแบบใช้น้อยๆจะได้ไม่หมดเร็วๆ งกเนาะ ต่อมาเราจะใช้ blush on ซึ่งอันนี้นี่ที่เราพูดถึงเซต Fingerprint น่ารักมากเห็นไหมแพ็กเกจมันมีแบบ เป็นรูปลายนิ้วมืออ่ะ เป็นตัว G อันนี้นี่เป็นเบอร์สาม Flamingo Flower ชูดู ถ้าดูเนี่ยเห็นจะแบบจะเป็นลายรูปลายนิ้วมือคือน่ารักมากมากที่สุด เขาจะออกชมพู matte เมื่อกี้กลัวในกล้องไม่เห็นสีก็เลยปาดหนักไปหน่อย ไม่หน่อยหนักมาก แค่อีกตัวหนึ่งสีนี้สีที่เราชอบมากๆมองเห็นไหมเอ่ย มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ตัวนี้เป็นสีหนึ่งที่เราชอบจริงๆ เป็นสีเบอร์หก อามาริลิส ออกเสียงถูกไหมอะถูกแหละ <laughs> อามาริลิสตัวนี้เราชอบมัน มันจะออกส้มพีชๆแต่มันจะมีความแบบเป็น glitter ชอบสองสีเนี้ยเลยอยากใช้ผสมกัน ก็ออกมาโอเคนะ ออกมาดูส้มๆชมพูชมพู ต่อมาจะมาดู นี่แพ็กเกจของ Eyeshadow คือ น่ารักมาก เป็นรูปตัว G เหมือนกัน อันนี้เป็นสีเบอร์สอง Cream Rose นี่ จะออกเป็น glitter สีขาวเหลืองๆ มีความน่ารักจุงๆ จะลงสีนี้เต็มเปลือกตาไปก่อน ไม่แน่ใจว่าในกล้องเนี่ยเห็นไหม ต่อมาสีต่อมาดึงเบอร์เจ็ดสี Apricola Rose สีแบบนี้ น่ารักมาก นี่เป็นสี แล้วที่เราหยิบมาเนี่ยเป็นสีโทนส้มนะ นี่ทาในช่วงของหางตา ซึ่งสีอายแชโดว์ของเขาเนี่ยมันเนื้อมันเกลี่ยง่าย มันเบา แล้วมันก็ค่อยๆบิวขึ้นมาไม่ได้ปาดปืด แล้วก็แบบ เออ เป็นอายแชโดว์เส้นอะไรอย่างงี้ จริงๆเวลาที่เราทาเนี่ย เราเราทาพวกหางตากับหัวตาจะช่วยให้เหมือนตรงกลางเนี่ย มันดูมีมิติมากขึ้น มันดูจากคนตาบวมๆแล้วมันก็จะดูเป็นทรงมากขึ้น มันเหมือนการทำ bronzer กับ contour ทำ contour หน้าแหละ แต่แค่เรามาทำ contour ตาเท่านั้นเอง และอีกสีหนึ่งจริงๆสีนี้แค่อยากแนะนำเฉยๆ แต่จะแอบเติมเข้าไปก็ได้นะ <laughs> สีนี้สีโลตัสเบอร์สิบห้าหรือว่าสีดอกบัวนั่นเอง นี่ รู้สึกมันสวยมากอะมันดูแบบ ชมพู วาวับ มี glitter น่ารัก เออในอายแชโดว์เนี่ยเห็นปะมันจะเป็นรูปเหมือนเราอะปั๊มลายนิ้วมือเข้าไปอะเนี่ยปั๊มลงไปแล้วก็รูปลายนิ้วมือก็ดูเหมือนแบบนูนๆน่ารักอ่ะ ให้เติมตรงหางๆหน่อยเราชอบสีนี้เป็นพิเศษ <laughs> จะซึ่งในเซตสีเนี่ยจริงๆมันมีสีเข้มสีอ่อนคือไล่ตั้งแต่โทน อ่อนไปยันเข้มเนี่ย แบบไล่โทนปื๊ดไปเลยเยอะมากเพราะฉะนั้นคือเราก็จะไม่ใช้อายไลเนอร์เราจะใช้ตัวสีอายแชโดว์นั่นแหละมาทำเป็นอายไลเนอร์เป็นตัวนี้ ตัวนี้คือเบอร์สิบสาม Kangaroo Paw อุ้งตีนจิงโจ้เอ้ยอุ้งตีนไม่สุภาพอะอุ้งเท้าจิงโจ้ นี่จะเป็นสีแบบ น้ำตาล น้ำตาลมี glitter วาวๆแบบนี้ ขีด ขีดให้ชิดขนตามากที่สุดแล้วเราค่อยๆเติมมันจะดีกว่าเราแบบเติมอันใหญ่ไปเลยเพราะอาจจะไม่เท่ากันสองข้างได้ แบบนี้ถ้าเราทำสีเข้มตรงเนี้ย มันจะทำให้ตาเราอะดูโตขึ้น สำหรับแปรงที่แนะนำสำหรับโซนเนี้ยก็เป็นแปรงหัวตัดเหมือนที่เราเขียนคิ้วไปตอนแรกแหละแต่ว่าคนละอันกันนะจ๊ะ นี่ประมาณนี้ แปรงนี้จะช่วยให้เราอะ control อายแชโดว์บริเวณนี้ได้ง่ายขึ้น ต่อมาเราจะดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ากัน อันนี้ อันนี้เป็นที่ดัดขนตาของ Beauty Cottage ซึ่งเราชอบมาก มันเหมือนบางอันน่ะมันจะไม่เข้ากับลูกตาเราเพราะลูกตาเรามันจะเห็นปะปูดปูดอ่ะมันไม่มีเบ้าตาชัดขนาดนั้นแล้วตัวนี้คือมันค่อนข้างพอดีลูกตาเรา ก็เลยรู้สึกมันดัดได้เยอะมาก อันนี้ประมาณร้อยยี่สิบมั้งทุกคนลองไปตามกันดูสำหรับสาวตาตีตาบวมสาวตาชั้นเดียวตาหมวยเออตัวนี้น่าลองจริงๆ ว่าขนตาคือแบบชุบขึ้นมาเลย ขนตาก็จะเด้งมากโดยไม่ต้องใช้ขนตาปลอมแต่สำหรับใครขนตาบางก็ ใช้ได้แล้วกันนุ๊ก นี่ใช้ลิปสองสี ตัวนี้คือลิป semi matte ตัวดังของ Beauty Cottage นี่ คือตัวนี้เรามีเยอะมากจริงมีหลายสีมีเป็นสิบสีเลย สีที่ใช้วันนี้นะจ๊ะจะเป็นสีเบอร์ยี่สิบห้า เห็นไหมเอ่ย ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมถ้าไม่เห็นเราจะพิมพ์ไว้ให้ สียี่สิบห้า Colonel แล้วก็สีเบอร์สิบแปด Impressionist นี่ชื่อสีจะเป็นชื่ออาร์ตตัวเบอร์สิบแปดจะเข้มกว่าจะให้ลงตรงนี้ก่อน ตัวเบอร์ยี่สิบห้า Colonel หรือถ้าใครไม่ชอบรู้สึกเข้มไปมีแนะนำตัวนี้เพิ่มอีกตัวหนึ่งจริงๆ เบอร์ศูนย์หก ไม่แน่ใจชัดไหม สีเดโค ตัวนี้จะแบบ ค่อนข้างอ่อนกว่าสองตัวแรก จริงหมดเดี๋ยวชอบเซตนี้มาก มันเป็น semi matte ไง คือมันไม่แห้งมากไป ถ้า matte มันจะแห้งๆใช่ไหม ถ้าครีมมันก็จะแบบคนปากสีเข้มมันก็จะ ไม่ปิดไม่มิดอ่ะ เออ ใช้สี เข้มสุดข้างใน หยิบทิชชู่มา นั้น เรียบร้อยแล้วดึง โรออก ก็จะ หน้ามา ไม่เคยอยู่ดีกับเขาเลย เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคที่เราเลือกมาจาก Fingerprint Set คือสีน่ารักมาก มีหลายโทนจริงๆ ไว้จะมาลงเรื่อยๆ บางทีแต่งหน้าเรื่อยๆ จะมาลงใน Twitter มาลงใน บล็อก มาลงใน YouTube บ้างนะคะ เราจะแก้ปัญหาเรื่องแสง ในห้องได้แล้ว เรารู้สึกว่าคลิปนี้แสงดีสุดตั้งแต่ถ่ายมาแหละ เพราะที่ผ่านมาคือ ไม่เข้าใจว่าทำไมแสงถึงแย่ขนาดนั้นเนาะ ตอนนี้คือดูในกล้องรู้สึกมันโอเคมาก เดี๋ยวต้องไปตัดต่ออีกทีนึงว่าแสงมันถูกใจเราแค่ไหน นี่สีแก้ม โอเค สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจริงๆนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้อัพคลิป แล้วก็คลิปเราเนี่ยก็คนดูค่อนข้าง น้อย มันก็เลยมีท้อบ้างอะไรบ้าง ทำให้ไม่ค่อยอยากอัดคลิปเท่าไหร่ แต่โอเค ในเมื่อรอบนี้เราได้ เซ็ต เครื่องสำอางเซ็ตใหญ่มา เราก็เลยอยากจะมา มาแชร์ มาลอง มาแต่งให้ทุกคนดูว่า เฮ้ย มันน่าสนใจขนาดไหนเนาะ อย่างที่บอกไป ใครอยากรู้สีตัวอื่น เอ่อ สวอตตัวอื่น รีวิวเนื้อสีตัวอื่นเนี่ย ก็เข้าไปดูได้ที่บล็อกของกันนะคะ จะมีพยายามอัปเดตเรื่อยๆ แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเที่ยวรีวิวเยอะสุดเคยจะเป็น Twitter นี่ ต้องเข้าไปดูได้ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามาชมขอบคุณค่ะ
大事なプレゼン準備は完璧。気を抜いてたらコーヒーカップクラッシュ Like a deja vu.
ยอมใจในความ Extreme Full Coverage จริงๆ